ตามเสียงของวัชชิยมาหิตะคหบดี ทรงเป็นวิพัชวาทีมิใช่เอกังสวาที พวกอัญญเดรธีได้กล่าวกับวัชชิยมาหิตะคหบดีว่า คหบดีได้ยินว่า พระสมณโคดมติเตียนตบะทั้งปวงหรือ ย่อมด่าย่อมว่าร้ายซึ่งผู้บำเพ็ญตบะมีการเป็นอยู่ปอนปอนทั้งปวงโดยส่วนเดียวหรือ คหบดีตอบว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายพระผู้มีพระภาคมิได้ติเตียนตบะทั้งปวงย่อมไม่ด่าไม่ว่าร้ายซึ่งผู้บำเพ็ญตบะมีการเป็นอยู่ปอนปอนทั้งปวงโดยส่วนเดียวด้วย ท่านผู้เจริญทั้งหลายพระผู้มีพระภาคทรงตำหนิผู้ที่ควรตำหนิ ทรงสรรเสริญผู้ที่ควรสรรเสริญ ท่านผู้เจริญทั้งหลายเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนผู้ที่ควรติเตียนสรรเสริญผู้ที่ควรสรรเสริญอยู่เช่นนี้ จึงทรงเป็นวิพัชวาที พระผู้มีพระภาคนั้นหาได้ทรงเป็นเอกังสวาทีในข้อนี้ไม่ ครั้นวัชชิยมาหิตะคหบดีกล่าวดังนี้แล้วปริพาชกผู้หนึ่งได้กล่าวกับคหบดีนั้นว่า คหบดีท่านหยุดก่อนในข้อที่ท่านกล่าวสรรเสริญคุณของพระสมณโคดม พระสมณโคดมนั้นเป็นเวนยิโกผู้นำไปกระทำให้วินาศ เป็นอัปปัญญติโกผู้ไม่มีบัญญัติดังนี้ วัชชิยมาหิตะคหบดีได้กล่าวตอบดังนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายแม้ในข้อนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวกับท่านทั้งหลายอย่างเป็นธรรมว่า พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติว่าข้อนี้เป็นกุศลข้อนี้เป็นอกุศล เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติซึ่งกุศลอกุศลอยู่ดังนี้จึงชื่อว่าเป็นสัพปัญญติโกผู้มีบัญญัติ พระผู้มีพระภาคนั้นหาได้เป็นเวนยิโกอปัญญติโกไม่ดังนี้ เมื่อได้ฟังดังนี้พวกอัญญเดรถีปริพาชกก็เงียบไป